มาต่อครับ นี่มารีวิวขากลับครับ เสร็จแล้วครับ ส่งงานเสร็จแล้ว กลับแล้วครับ ทางออก ดีหน่อยรถเรามันเล็ก ขึ้นง่ายลงง่าย รถเล็กสะดวกครับเข้ากรุงเทพ เหมาะครับเข้ากรุงเทพต้องใช้รถเล็กครับ รถใหญ่ไม่ค่อยสะดวกหาที่จอด ขึ้นตึกก็ยากรถใหญ่
ไม่พบเมมเบอร์ในฐานข้อมูล ขอบคุณค่ะ
ครับผม สายไปเลยครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ เลี้ยวซ้าย ท่านซอยเกษมสันสองครับนี่ ซอยเกษมสันสอง ซ้ายไปเลย นี่ขวามือสนามกีฬาครับ มินิบุตรครับ ขวามือสนามกีฬามิมินิบุตร <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้นะ นะครับ นี่สนามกีฬานิมิบุตร ขวามือครับ จับไม่ได้ผมใช้ขาตั้งมาเลยหันให้ท่านดูไม่ได้ อาคารกีฬานิมิ นิมิตบุตร นี่ครับมันเป็นเลนสวนได้หนึ่งเลนครับ เป็นเลนสวนเลยครับ เราก็จะไปออกถนนพญาไทเหมือนเดิมแหละครับ พญาไทแล้วเลี้ยวขวาถนนศรีอยุธยา ไม่รู้มันยังเปิดให้ใช้อยู่หรือเปล่านะครับสนามกีฬานี้มีตุดเนี่ยไม่เคยมาเลย อ๋อก็วิ่งไปอย่างนี้ได้เลยครับผมก็ไม่กล้าวิ่งของเขาหรอก กลัว วิ่งตามๆเขาไปนี่แหละครับ ตามกันไป ต้องรีบต้องเร่ง ออกซ้ายครับสกายวอล์กสกายวอล์กสกายวอล์ก ครับ พญาไทละ โรงแรมหัวช้าง ฮิลลิเทจ ราชเทวี โอ้สวรรค์ตึกครับ ตึกอะไรเยอะแยะแท้ จะเรียงคลิปถูกหรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะ คลิปเยอะเหลือเกินตอนนี้ ขากลับครับ นี่เราตรงไปครับแล้วก็ไปเลี้ยวขวาข้ามทางรถไฟก่อนเขาเลี้ยวขวาขึ้นถนนศรีอยุธยา ถนนศรีอยุธยาออกพระรามเก้า กรุงเทพเขาว่าเมืองสวรรค์มันเป็นบ่เนาะ ชาลินชีวิตติดล้อครับช่องฝากด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ถ่ายรถติดให้ดูครับชีวิตในเมืองครับ ยืนหนึ่งมันเขา ยืนเมาก็คงเป็นอ้าย ยืนหนึ่งมันเขา ยืนเมาก็คงเป็นน้องอีลาอุ๋งอิงครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ตรงไปครับห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับเจ้านายห้ามเลี้ยวขวานะครับ ตรงอย่างเดียวเลยนู่นไปเลี้ยวขวาข้างหน้าเลย เมื่อก่อนวิ่งเกือบทุกวันเลยครับกรุงเทพ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วิ่งละ เดี๋ยวนี้นานๆเข้าที แต่ที่นี้เข้าสองสองสองรอบแล้วเนี่ย สองวันละ นี่เมื่อก่อนมาตึกนี้บ่อย พญาไทพลาซ่า สรรพากร กรมปศุสัตว์ อยู่ขวามือผมนะครับ กรมปศุสัตว์อยู่ขวามือผม วิทยาลัยสยาม นี่ไงครับเมื่อก่อนมาสำนักงานสรรพากรกรุงเทพ ห้า พื้นที่ห้านะครับเมื่อก่อนมา พาเจ้านายมา ฝากช่องเลยนะครับชาลินชีวิตติดล้อขากลับ อี พี หนึ่งผ่านไปครับ